พี่กวางพูดถูกที่สุดเลย
ลงกันเถอะ
มีอะไรครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ ขอตรวจสภาพรถคุณหน่อย เหมือนว่าน้ำหนักจะเกินนะครับ
เออคือ
อืม
ได้ครับ
ดี จอดนั่น
เฮ้ย
รถเบอร์หนึ่งเข้าสู่เครื่องชั่งน้ำหนัก รถเบอร์หนึ่งน้ำหนักเกิน เอาทรายออก
พี่กวาง มันเกินไปนิดเดียวเองนะทุกคันน้ำหนักก็เกินทั้งนั้นนั่นแหละ
เกิน1 กรัมก็ไม่ได้
จำเป็นเหรอ
จำเป็น เราต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะ พวกนายตรวจสอบเอกสารทั้งหมดแล้วหรือยัง
มันอยู่นี่อ่ะ
อย่าลืมเอาไปนะ และต้องใช้ระหว่างการตรวจสอบ
พี่กวาง ตอนนี้เราเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะพี่ไม่ขาดอะไรแล้ว
ไม่มีปัญหานะ
คุณทำตามกฎจริงๆ
เราปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดอยู่แล้วเอกสารทั้งหมดผ่านไหมครับ
อ่าฮะเรียบร้อยครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปเถอะไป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 
ลาก่อนครับ
ลาก่อน นายโทรหาพี่กวางนะแล้วก็บอกเขาด้วยอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว พี่กวาง พี่เนี่ยสุดยอดจริงๆเลย เดาทุกอย่างถูกต้องหมดเลย เหตุการณ์บนถนนราบรื่นดีขอให้ทางน้ำราบรื่นดูเหมือนกันนะ
อย่าเพิ่งประมาทเกินไป
ได้จะออกเดินทางแล้วเดี๋ยวถึงแล้วโทรหานะ แค่นี้นะ
นี่ใบรับรองอ่ะ อืม
นี่ใบขับขี่ ขับระวังแล้วก็ตามเรามาด้วย
เฮ้ย
ฮัลโหล อะไรนะ ไม่ผิดปกติเลยเหรอน้ำหนักก็ไม่เกินเหรอ หลิวจือกวางเจ้าเล่ห์เกินไปแล้ว ซุนเหวยฟังนะ ทำตามแผนของเรา ที่เตรียมเอาไว้เดี๋ยวนี้เลย
เข้าใจครับ ไม่ต้องห่วงครับ พร้อมแล้วใช่ไหม ดี
อ๋อ อ๋อ โอ้ยจักรยานตะเกียบหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ขาหักแน่นอนเลยโอ้ยโอ้ย
พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เป็นอะไรไหม
โอ้ ย
ฉันจะเรียกรถพยาบาล
เร็วๆนะครับ โอ้
มีปัญหาแล้ว
โอ้
ไปดูกัน
โอ้ย
ไปลงเถอะ
โอ้ย
ลุกไหวไหมคะ
ผมลุกไม่ไหว
ไปโรงพยาบาลกันเถอะ
อะ อย่าคิดว่าจะหนีรอดนะคุณชนผมอะ
คุณครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
โอ้ย
ฉันไม่ได้ชนเขาแต่เขายืนยันว่าฉันทำอ่ะเขาล้มไปก่อนนะคะ
ไม่เห็นหรือไงว่าเธอชนผมเนี่ยฮะ
โอ้ย
ฉันไม่ได้ชนเขาค่ะฉันไม่ได้
แค่จ่ายเงินมาให้ผมก็พอแล้วคุณชนผมอะ
คุณจัดฉากอุบัติเหตุหรือเปล่าเนี่ย
คุณชนผมไม่เห็น
ฉันไม่
นี่
หรือไง
ได้ชนคุณคุณ
คุณหยุดตะโกนก่อนได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
จะพูดความจริงไหมล่ะ
นี่ฟังผมนะเป็นอะไรไหมถ้าคุณเจ็บผมจะเรียกรถพยาบาลมาให้แล้วก็ตามตำรวจมาถ้าคุณไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใช่
เป็นไรก็ลุกขึ้นมาเถอะน่า
เรียกรถพยาบาลมา
โอ้ยผมคงตายก่อนตำรวจจะมาถึงแน่เลย
งั้นก็โทรแจ้งตำรวจ
เฮ้ยนี่คุณต้องการอะไรเนี่ย
โอ้ย ขาผมหักจะต้องจ่ายเงินให้ผมดิ
ลุกก่อนได้ไหม
อืม
โอ้ย
คุณจัดฉากอุบัติเหตุหรือเปล่าเนี่ย
เอาลุกอะไรเราคุณชนผมนะ
นี่ อยากได้เงินใช่ไหมเอาไปฮะ
โอ้ย โอ้ย เงินมาแล้ว
ก็ไม่เป็นไรแล้วนี่เอาเงินไป
โอ้ยผมเกือบจะตายอยู่แล้วรู้ไหมเนี่ยโอ้โห
ลุกขึ้นได้แล้วปะ ได้เงินแล้วนี่
โอ้
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เบาๆหน่อย
ย คุณผู้หญิงกรุณาย้ายรถด้วยครับผมกำลังรีบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย
อ่ะ
จะหนีเหรอ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
อย่าคิดว่าจะรอดไปได้นะ อะไรอะไรอะไรมาผลักทำไมชกเลย
ว้าว
โอ้
ทำไมแว่นทำไม
ยนี่เอาเหรอเอาเหรอ
หูตอน ซุนเหวยที่ถนน จัดการเรียบร้อยหรือยัง ไปช่วยเมืองจือชิว จัดการให้แน่ใจ ว่าสกัดทางน้ำได้เรียบร้อย
ไม่ต้องกังวลครับ
หากไม่มีเส้นทางบก ทางเดียวที่เหลืออยู่คือทางน้ำที่หลิวจือกวางรับผิดชอบ การขนส่งทางน้ำยิ่งมีความท้าทาย หากพวกเขาใช้ทางน้ำก็ไม่สามารถหนีจากเมิ่งจือชิวได้ เมิ่งจือชิวเป็นคนดูแลท่าเรือให้โหซื่อหายมาหลายปีแล้วเขาไม่ปล่อยหลิวจือกวางไปง่ายๆ
พี่ใหญ่คิดว่าหลิวจือกวางจะจัดการเขายังไง
เมื่อศัตรูวิ่งเข้าหากัน ผู้กล้าจะเป็นผู้ชนะ ทั้งคู่จะมีสงครามครั้งใหญ่ รอดูกันเถอะ
หลิวจือกวาง มาส่งฉันที่บ้าน แต่ก็ไม่โทรหาฉันเลยอะ
หมายเลขที่ท่านเรียกยังไม่เปิดให้บริการ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง หมายเลขที่ท่านเรียกยังไม่เปิดให้บริการ
เขาไปไหนนะ
กรุณาลองใหม่อีกครั้ง
อากวาง เราขนทรายขึ้นเรือแล้ว ตอนนี้ออกเดินทางได้แล้ว